สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้องพุท
สวัสดีครับ
ับ
โธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม เอฟ ซี เนาะมาตามแบบด่วนครับผมยินข่าวว่ากุมารทองมาบอกเลขอีกแล้วครับ เอฟ ซี นี่ครับงวดที่ผ่านมาเขาเนาะครับเนาะ อาถือให้ เอฟ ซี เป็นเบิ่งนะครับน้องพุทโธอย่าบังนะนับลงมาจังน้อยครับ เลขสองตัวครับสี่หกสี่หกครับบ่ต้องกลับครับกับน้องพุทโธกุมารทองไอแดงเนาะครับเนาะ
ครับ
มาบอกครับแต่เลขสามตัวบ่เข้าครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะบาทในงวดวันที่สิบหกได้ครับ เอฟ ซี วันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ฝันดีอีกที่บ่ครับน้องพุทโธ
ครับ
ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ผมฝันว่าไอ้แดงครับมาหาครับ
ไอแดง
ครับ
อืมไอแดงนี่คือกุมารทองของน้องพุทโธเลี้ยงไว้เนาะครับ
ครับ
อยู่ในบ้านนี่ละ
ครับ
ครับผม
มันเอ่อถือเนื้องัวมาให้ครับ
ครับ
สองโลครับ
อืม
แดงจึ่งครึ่งนะครับ
โอ้สีแดงเลย
ครับ
โอ้
ยังสดๆอยู่ครับ
อืม
มันบอกว่างวดที่แล้วมันถืกมันบอกว่ามันอยากได้รองเท้าครับ รองเท้าผ้าใบ
ครับ
มันก็เลยจะมาให้เลขอีกครับ
อืม กุมารทองเนี่ยจะได้รองเท้าผ้าใบ
ครับ
ครับเดี๋ยวซื้อให้เนาะครับเนาะ คันถามมีโชคใหญ่ได้จังสิซื้อให้
ผมก็ ครับ ผมก็เอาน้ำแดงไปถวายให้มันนะครับ
อืมครับผม
มันบอกว่ามันอยากใส่ไปล่าเลขมาให้ครับ
ครับ
มันก็ มีเลขมาให้แลกเปลี่ยนครับ เป็นเลขสามตัวกับสองตัวครับ
ครับผม
เลขอะสองตัวกับห้าสองครับ
สองตัวนี่ห้าสอง
ครับ
ครับผม
สามตัวกับสี่สองแปดครับ
สี่สองแปด
ครับ
ห้าสองกับสี่สองแปด
ครับ
อืมครับผมเนาะเดี๋ยวสี่จดตัวเลขไว้ครับหน้าจออีกครั้งหนึ่งใช้ กุมารทองไอแดงอยู่ไสครับ
ก็อยู่ในบ้านผมเนี่ยครับ
อยู่ในบ้าน
ห้องนอนผมครับ
โอ้อยู่ในห้องนอนทางหลังนี่เนาะ
ครับ
เป็นห้องนอนของน้องพุทโธครับ เอฟ ซี โอ้เอามาสู้ได้บ่
ครับ
ครับเดี๋ยวบ่ต้องเข้าไปหรอกท่าน เอฟ ซี เดี๋ยวเพิ่นข้างนอกนี่แหละบ่ต้องเข้าไปเนาะห้องนอนของน้องพุทโธเนาะครับนี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพ ภาพโอ้เนาะครับเนาะ บอกสามตัวเลย
ครับบอกสามตัวเลย
ครับผมว่าจังไดอีกครับน้องพุทโธ
มันก็บอกว่าคันถืกอีกมันจะมีแนวมาขออีกครับ
มีแนวมาขออีกอืมบ่ยากครับขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะครับผมมีหยังอีกที่บ่ครับน้องพุทโธ
ครับ ครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ
มีแค่นี้ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณ
สวัสดี
ับ
ค่ะน้องพุทโธขอบคุณค่ะของหาสองค่ะท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ
ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องพุทโธนะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงหยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ